สวัสดีค่ะ มาเจอกับอ้อมอีกแล้วค่ะ คลิปนี้อ้อมจะมาอัปเดตเส้นทางจากอำเภอขุขันธ์มุ่งหน้าไปที่จังหวัดศรีสะเกษเนาะค่ะ ถนนก็เริ่มก่อสร้างจากอำเภอขุขันธ์ไปที่อำเภอวังหินจ้ะ ไปชมกันเลยจ้า ก็ต้องใส่ความระมัดระวังในการเดินทาง มาอัปเดตเส้นทางหลังจากที่อ้อมกับบ่ได้มานานคือกันจ้ะ ออกจากโตอำเภอขุขันธ์เนาะจ้ะ มุ่งหน้าจังหวัดศรีสะเกษ ยังมีการขยายถนน ยังบ่ทันเสร็จจ้ะคาดว่าจะอีกนานอยู่ มีจุดนี้เป็นจุดการไฟฟ้าจ้ะอำเภอขุขันธ์ เส้นนี้รถก็แล่นหลายคือกันจ้ะเพราะว่าเป็นเส้นที่สามารถขึ้นไปถนน24ได้จ้ะ
เป็นโครงการต่อเนื่องสี่เลนหรือเปล่า
น่าจะแม่นจ้ะเป็นโครงการต่อเนื่องจากอำเภอวังหินน่ะจ้ะที่เขาขยาย เป็นช่วงๆเนาะ
โอ้นี่เขา ตักหน้าดินออกจนติด
แม่นจ้ะนี่
เสาไฟนะ
เขตถนนก็คือเขตเสาไฟจ้ะ เคลียร์พื้นที่ บดอัดดิน รถหยังคือน่าฮักจ้ะ
โอ้
น่าฮักแฮง กลางค่ำกลางคืนก็ต้องใช้ความระมัดระวังหลายเติบด้วยจ้ะเพราะว่า พื้นข้างล่างยังลึกอยู่จ้ะเพิ่นยังถมดินขึ้นมายังบ่ทันได้เสมอถนนเดิมเนาะ ต่อไปก็สิได้วิ่งสะดวกขึ้นเนาะจ้ะแล้วก็สิมีไฟด้วยเนาะถ้ามีสี่เลน มีไฟแสงสว่าง ต้องระวังรถที่เป็นรถ ขนดินมาเทถนนนำจ้ะจะมีรถขึ้นมาเรื่อยๆ น่าสิใช้เวลาอีกหลายเดือน หรืออาจสิฮอดปีหน้าเพราะว่าถนนยังต้องเติมดินอีกแบบหลายเลยจ้ะ นี่รถกำลังเทดิน มีปั๊มพีทีจ้ะซ้ายมือ มาเส้นนี้ก็บ่ต้องห่วงมีปั๊มน้ำมันจ้ะ วันอาทิตย์ยังบ่หยุดเลยเนาะปกติเขาจะหยุดวันอาทิตย์เนาะจ้ะนี่รถอัดดิน ทั้งรถฉีดน้ำพร้อม ระยะทางหลายกิโลเนาะมันต้องใช้เวลาดนเนี่ย จุดด้านหน้าก็มีการเบี่ยงถนนเนาะ อ๋อนี่จุดนี้เพิ่นเฮ็ดแล้วล่ะ
นี่น่าจะสี่เลน
เป็นสี่เลน
นี่
อ๋อ ตรงที่เป็นสี่เลนแล้วเพิ่นก็จะเฮ็ดเกาะกลางจ้ะ นี่มีการ เฮ็ดเกาะกลาง ตอนนี้อยู่อำเภอขุขันธ์อยู่จังหวัดศรีสะเกษจ้ะ จุดนี้อยู่บ้านกันจาง กันจาน
บ้านกันจาน
แม่นบ้านกันจางอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษจ้ะ นี่โรงเรียนบ้านกันจางจาน
จานเนี่ยจานเขานี่นะ
แม่นจ้ะจานเขา
อ่า
จอานอจาน
จานดาวเทียมนี่นะ
<laughs> แม่น จุดนี้ก็ต้องระวังค่ะ หลังจากที่เป็นสี่เลนแล้วเพิ่นก็มาเฮ็ด เกาะกลางถนนจ้ะขุดลงแบบลึกเลยจ้ะ
โอ้
ก็สิได้แล่นสะดวกขึ้นจ้ะ
โอ้ยเป็นคลองวะนี่ผู้ไหนเป็นคลองหรอ
บ่จ้ะน่าจะเป็นเกาะกลางนั่นแหละ รถขุดเฮ็ดงาน จุดนี้คือโรงเรียนบ้าน ตางสวาย เขาเฮ็ดแล้วจะใส่ไฟมั้งใส่ไฟเกาะกลางเหมือนข้างหน้า
อืม
ช่วงนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังเนาะจ้ะเพราะว่ามีรถเฮ็ดงานอยู่ตลอดเส้นทางเลย
อ๋อเป็นคอนกรีตตรงนี้
อ๋อ เพราะว่าจะมีรถจอดมันก็เลยเป็นคอนกรีตเนาะ
อืมแต่เป็นมีไฟแดงแล้ว
จ้ะ
โอ
ซ้ายมือนี่จะเป็นอำเภอปางกูจ้ะ
้จำได้แล้ว พี่จำได้แล้ว เดิมทีตรงเนี้ยมันเป็นเลนเดียว
จ้ะแม่นเขามาขยายเลน
มันบีบเป็นเลนเดียวตรงเนี้ย จำได้แล้ว
ตรงไปจะไปศรีสะเกษจ้ะ โดดหลุมจักหน่อย <laughs> หลุมลึกเติบ <laughs> อ๋อ ตรงนี้นี่ที่ว่าเรามาตอนนั้นเขาเพิ่งเฮ็ดแต่ตอนนี้เขาเฮ็ดเสร็จแล้ว
เนี่ย
พอเฮ็ดเสร็จแล้วเขาก็จะมาเฮ็ดเกาะกลางจ้ะ
ก่อนมันไฟแดงมันมีอยู่แล้วแต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นเลนเดียว
ไป จ้ะ แล้วก็มีเลนเดียว
เขาก็เลยขยาย
ก็ยังบ่ทันมีเส้นจราจรเนาะต้องยามมื้อแลงต้องระมัดระวังหลายเติบจ้ะเพราะว่าตรงนั้นมันจะเป็นหลุมลึกลงไปนิดหนึ่งจ้ะเพราะว่ามันเป็นชั้นของถนน ตรงนี้เป็นถนนใหม่ตรงนั้นเป็นถนนเดิม ก็ต้องมาเบี่ยงลงอีกจ้ะนี่มันจะเป็นหลุมลงนิดหนึ่ง เพราะว่ามันแบ่งชั้นถนนกันจ้ะเขากำลังลาดยางข้างหน้าจ้ะ
ก็เขาเปิดให้วิ่งซ้ายขวาได้ปุ๊บก็จะลาดตรงกลาง
จ้ะเพื่อให้มันเท่ากันเนาะ
เออ
เฮ็ดงานกันอย่างหนักหน่วงแรงเพราะว่าวันอาทิตย์ก็บ่หยุด <laughs> ปกติวันอาทิตย์เขาหยุดเดะนี่ นี่จะลาดยางใหม่ ตอนกลางวันก็เฮาก็ยังมองเห็นเนาะยังบ่ต้องใช้ความระมัดระวังแรงแต่ว่ายามแลงที่ไฟบ่มี ต้องเบิ่งดีๆช่วงที่เพิ่นมีการเบี่ยงถนนจ้ะ ปกตินี่เลนเดิมเขาก็คือตัวนี้ เลนเดิมที่เขาเคยขี่เนาะ น่าจะขยายยาวไปชิดกับอำเภอวังหินเลยแหละ ตอนนี้เราอยู่โรงเรียนชุมชนบ้านหัวเรือจ้ะ อำเภอขุขันธ์
สี่เลน
จังหวัดศรีสะเกษจ้ะ
เป็นสี่เลนตลอดเลย ก็จะไล่กลับมาผิดแล้ว ว่า ที่เขาปูยางหน้าแรกไว้
แม่นจ้ะ เป็นการอัปเดตเส้นทางเนาะจ้ะมกรา2567 โอ้นี่จ้ะเฮามาฮอดตลาดวังหินจ้ะ โอ้ถนนนี่ก็คือเขาสร้างจากอำเภอขุขันธ์มายาวๆมาฮอดอำเภอวังหินเลยจ้ะ มาถึงจุดนี้ก็มาเชื่อมกับถนนเดิมจ้ะสิ้นสุดการก่อสร้างจ้ะ
หรือเปล่า ตรงเป็นนี่แหละอะไรนี่แหละ
นี่แหละจ้ะ
ครัวจันทร์นี่แหละ
น่าจะใช่จ้ะนี่จ้ะร้านอาหารที่เราเคยกินนานแล้ว ครัวจันทราวังหินจ้ะ ร้านเพิ่นก็จะอยู่จุดที่ว่า สิ้นสุดการก่อสร้างพอดีจ้ะ นี่ ตัวนี้คือเรามาจากอำเภอขุขันธ์จ้ะ เราจะมุ่งหน้าไปศรีสะเกษ อันนี้ชื่อร้านจ้ะอยู่อำเภอวังหิน สำหรับคลิปนี้อ้อมก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ